แหมทำไมวันนี้กลับบ้านมาไวจังเลยครับ
วันนี้มันรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ บอย ทำไมค่ะคุณเป็นแบบนี้คะ มันทั้งเล็กแล้วก็ซีดอ่ะ
เออ คือว่า ช่วงนี้ผมน่าจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะขาก็เลยรีบ แล้วก็ซีดอะ เออว่าแต่เรื่องของคุณเถอะ วันนี้ที่ทำงานเป็นไงบ้างครับ
พูดไปก็เซ็งค่ะ เมียของเจ้านายนะสิคะ หาเรื่องกลั่นแกล้งไปทั้งวันเลยอะ เอางานนู้นให้ เอางานนี้ให้ เมยแทบไม่ได้พักเลยอะ เมยว่า เมยจะฟ้องมันค่ะ ให้มันโดนไล่ออก
เอ่อ ฟ้อง ฟ้องอะไรเหรอครับ
ฟ้องอะไรก็ได้ค่ะที่มันกลัว รู้แล้วค่ะ เรื่องที่มันชอบเล่นชู้กับผัวชาวบ้าน เมยจะฟ้องมันเรื่องนี้แหละ มันกลัวผัวของมันจะตาย มันต้องโดนไล่ออกแน่ๆ
เออเมยนี่ คุณหมายความว่าไงอะคือ ผมไม่เข้าใจอะ
โห เมยล้อเล่นนะค่ะ ก่อนที่เมยจะทำอะไรมันได้นะ มันต้องทำเมยก่อนแน่ๆเลยอะเฮ้ย หงุดหงิด พูดมากหิวน้ำ ขอไปกินน้ำก่อนนะคะ
ครับ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เหยียบมาได้ตีนเนี่ย
เมื่อกี้ผมแทบช็อกอะ ผมนึกว่าเมยจะจับได้ในเรื่องของเราแล้วอะ
เมียคุณมันโง่จะตาย ถึงมันจับได้นะ มันก็ไม่กล้าพูดหรอก เพราะว่าใจมันสอบ
ที่รัก เมยว่า วันนี้เมยจะโชว์ฝีมือทำกับข้าวให้บอยกิน ดีไหมคะ ดีไหม
โอ้ เยี่ยมไปเลยครับ
ทำไมคุณทาสีเล็บเท้าอะคะ
เออ คือคือ อ๋อ คือผมเป็นเล็บขบอะครับ ผมว่าเล็บของผมมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมก็เลยไปทำสีเล็บแค่นั้นเอง
โห เป็นเล็บขบนี่เองอะ งั้นวันหลังเมยจะพาไปตัดเล็บขบนะ
ครับ
ไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
เอ่อไปทำเลยครับผมเริ่มหิวแล้ว
ทำเมนูอะไรดีนะ น้ำพริกกะปิ ครกครก ครกอยู่นี่ สัก ครก อืม ที่รัก สากครกคุณเก็บไว้ตรงไหนคะฉันหาไม่เจอ
เออก็อยู่แถวในครัวนั่นแหละครับ
อยู่นี่เอง เจอแล้วค่ะอยู่นี่นี่เองตามหาตั้งนานไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ขอโทษ เจ็บไหมคะ
โอ้เออ นิดหน่อยครับ อ่า ผมว่าคุณรีบไปทำอาหารเถอะผมเริ่มหิวมากแล้ว
ขอโทษจริงๆนะ
โอ้ย โอ้ยเจ็บตีนโอ้ย
แล้วจะออกมาอีกทำไมล่ะเนี่ย
โอ้ยก็มันร้อนอะ ฉันไปหาที่ซ่อนดีไหม
ถ้าคุณจะไปทางนั้นไม่ได้เมยเขาอยู่ในครัวถ้าคุณจะเดินผ่านมันก็ต้องผ่านครัวเดี๋ยวเมยก็จับได้หรอก
ที่รัก
ครับ
ฉันต้มน้ำร้อนนะคุณจะกินกาแฟไหมคะ
อ้าวโอ้โอ้โอ้
ขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
โอ้ ผมรู้สึกปวดแสบปวดร้อนไปหมดเลยครับ
จริงเหรอคะ รู้สึกเหรอคะ
อืม
แต่คนที่รู้สึกอะ น่าจะเป็นคนนี้มากกว่านะ ว่าไง เมียของเจ้านายฉัน ทำแบบเนี้ย สนุกมากเลยเหรอ ฮะ เป็นชู้กับผัวคนอื่นเนี่ย มีความสุขมากเลยเหรอฮะ คุณเองก็เหมือนกันอะ ทำเรื่องระยำแบบเนี้ยคิดว่าไม่มีคนเห็นคนรู้เหรอ
อุ๊ย บ้า จะทำอะไรตรงนี้คะ ไปข้างในกันเถอะค่ะ
ไปกันเถอะครับ
เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา
เฮ้ย
เฮ้ย ใครถ่ายอ่ะ
เพื่อนบ้านฉันเอง
โอ้ นี่มันฝีมือไอ้เจฟฟี่ขี้เสือกใช่ไหม
ไปด่าคนอื่นว่าขี้เสือกแล้วตัวเองไงคะเรียกว่าอะไร สารและเลว สั่งสอนชั้นต่ำ
เฮ้ย
ฉันจะเอาคลิปเนี้ย ไปให้สามีของแกดู แต่ก่อนที่ฉันจะทำเนี่ย ฉันได้แก้แค้นไปแล้ว เป็นไง โดนทั้งสากครก โดนทั้งน้ำร้อนอะสะใจไหมฮะ
แก แกมันชั่ว มันเลว อีเลือดเย็น
ฉันเลวเหรอ และสิ่งที่แกทำเนี่ยไม่เลวกว่านั้นเหรอ ทำไมชอบเล่นชู้เหรอถึงนอกใจเขาหลายครั้งแบบเนี้ย สามีแก ฟ้องหย่าแกแน่ แกเตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลยมะเหมี่ยว
เฮ้ย นี่ แกอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกผัวฉันนะ แกอยากได้อะไร อยากได้เงินเท่าไหร่ แกบอกมาเลย เดี๋ยวฉันโอนให้
เรื่องเงินน่ะ มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับฉันหรอก ฉันเอาคลิปนี้ไปให้เจ้านายฉันผัวแกเนี่ยเขาก็ตบรางวัลฉันอย่างงามนะ แกเองก็เหมือนกันในบอย แกชอบมากเลยใช่ไหมเมียของเจ้านายฉันเนี่ย ถ้าชอบมากอะ เชิญไปกัดก้อนเกลือกินด้วยกันเลยไป
เมยไม่เอานะขอโทษให้อภัยผมเถอะนะ
ให้อภัยเหรอ สิ่งที่แกทำเนี่ยควรให้อภัยใช่ไหม จำไว้เลยนะ ฉันจะประจานพวกแกสองคน ไม่ให้มีที่ยืนในสังคมเลยคอยดู ออกไป ออกไป
Action Project.